อย่าได้บุญคนเดียว ต้องเอาคนอื่นมาโฮมด้วย โฮมแปลว่า
ร่วม
ตุ้มแปลว่า
โฮม
บินสู่ภูเก็ตเพื่อไปงานบุญใหญ่วันคเณศจตุรถีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จัดขึ้นในไทยครั้งแรก และนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเช่นกัน จากความศรัทธาอยู่แล้ว ยิ่งได้มาร่วมงาน ยิ่งทำให้ผมรู้สึกสุขใจและมีพลังมากๆเลยครับ
दुकहलता वाता विघ्नाची नुरवी पूर्वी प्रेम कृपाशयाची सलवांकी सुंदरा उकेशेंतुराची कंठीधर के मार मुक्ता भराची जय देव जय देवा। जय देव जय देव जय मंगल मूर्ति दर्शन मात्रे माया कामना पूर्ति जय देव जय देवा। रत्नाखचिता भारा तुझ
และนี่คือความเชื่อความศรัทธาควบคู่ไปกับสติปัญญาของเรา ผมเชื่อเสมอว่าหากเรามีความศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศด้วยใจจริง และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา องค์ท่านย่อมประทานพรให้กับเราอย่างแน่นอน
चरणी खाकरिया जय देव जय।